สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าทึ่ง แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยครับ คือเรื่องสมองของเรานี่เอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อย่างที่นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลเจมส์วัตสันเคยบอกไว้เลยว่า สมองนี่คือสิ่งซับซ้อนที่สุดที่เราเคยเจอในจักรวาลนี้
ใช่ค่ะ ประกอบด้วยเซลล์ประสาทเป็นหมื่นๆล้านเซลล์เลยนะคะ
แล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นล้านล้านจุด คิดแล้วก็ทึ่งนะครับ
จริงค่ะ
แล้วพอเราอายุมากขึ้นล่ะครับ สมองโดยเฉพาะเรื่องความจำเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนกันครับ
เป็นคำถามที่อยู่ในใจหลาย ๆ คนเลยค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ จากเอกสาร Memory Builder นึกได้ จำดี มีโฟกัสกับ Systantia
อ๋อครับ
ค่ะ เขียนโดยดรดอน่าเวนสันจาก Nutrilite ซึ่งท่านเป็นทั้งนักประสาทวิทยา แล้วก็เป็นนักกำหนดอาหารด้วย
ครับผม
เราจะมาดูกันค่ะว่า สมองทำงานยังไง ความจำมีกี่แบบ และพออายุมากขึ้นเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับ
แล้วเราจะดูแลสมองเรายังไงได้บ้าง รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับสารสกัดจากพืช อย่างเช่นซิสแทนเชียกับแปะก๊วย ที่มีงานวิจัยศึกษาไว้นะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายการคุยวันนี้ก็คือทำความเข้าใจเรื่องสมอง เรื่องความจำ การเปลี่ยนแปลงตามวัย
ค่ะ
แล้วก็มาดูว่าสารสกัดจากพืชที่ว่าเนี่ย มันมีส่วนช่วยได้จริงไหม ตามที่ข้อมูลเขาเสนอมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำความรู้จักกับสมองของเรากันแบบเร็วๆก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ สมองเราก็จะมีส่วนต่างๆ ที่ทำงานเฉพาะทางนะคะ อย่างสมองส่วนหน้าก็จะเกี่ยวกับเรื่องการพูดการวางแผน
ครับ
ส่วนขมับก็รับเรื่องกลิ่นเรื่องเสียง ส่วนข้างๆ นี่ควบคุมการเคลื่อนไหว ความรู้สึกการอ่าน
อือหือ
ส่วนท้ายทอยก็จะเน้นเรื่องการมองเห็น แล้วก็มีส่วนสำคัญอื่น ๆ อย่างก้านสมองที่คุมเรื่องพื้นฐานร่างกาย
ครับ
แล้วก็สมองน้อยที่ช่วยเรื่องการทรงตัวค่ะ
พื้นฐานที่สุดเลยก็คือเซลล์สมองหรือ neurons ที่มีส่วนรับสัญญาณเข้ามาคือ dendrite
ใช่ค่ะ เหมือนง่ายนะคะ แต่พอมันมารวมกันเป็นหมื่นล้านเซลล์ เชื่อมต่อกันซับซ้อนมากๆ นี่แหละค่ะ ที่ทำให้การศึกษาเรื่องความจำหรือว่าการที่ความจำหายไป โดยเฉพาะในระดับเซลล์เนี่ย มันยากแล้วก็ท้าทายมากเพราะปัจจัยมันเยอะค่ะ
พอพูดถึงอายุมากขึ้นกับความจำ คนมักจะนึกถึงคำว่าสมองเสื่อมมีข้อมูลตรงนี้ที่น่าสนใจไหมครับ
มีค่ะ เป็นข้อมูลอาจจะเก่าหน่อย แต่ก็น่าสนใจนะคะ จากกรมสุขภาพจิตปี 2557 เขาพบว่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปในไทยตอนนั้น มีภาวะสมองเสื่อมราวๆ 8%
8%
ค่ะ หรือประมาณ 800,000 คน ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ
ไม่น้อยเลยครับ แล้วคำว่าภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ มันเหมือนหรือต่างกับอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสันยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคนมักจะสับสนกันนะคะ คือภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ย เป็นเหมือนคำกว้างๆค่ะ
ครับ
ใช้เรียกกลุ่มอาการที่ความสามารถทางสมองมันถดถอยลงไป มากพอที่จะกระทบชีวิตประจำวัน
อ๋อ
ซึ่งอาการสูญเสียความจำเนี่ยเป็นแค่อาการหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับผม
ส่วนโรคอัลไซเมอร์ อันนี้คือสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของภาวะสมองเสื่อมค่ะ
อ๋อ ตัวอัลไซเมอร์เป็นสาเหตุ
ใช่ค่ะ แต่โรคพาร์กินสันจะต่างออกไปเลย คือเป็นความผิดปกติที่กระทบการเคลื่อนไหวเป็นหลัก
ครับ
ทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง สั่นพูดหรือเดินลำบาก แต่ว่าไม่ได้กระทบความจำโดยตรงในระยะแรก ๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ โรคพวกนี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องเป็นเมื่อแก่ตัวลงใช่ไหมครับ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่แก่แล้วต้องเป็นโรคเหล่านี้นะคะแต่ขณะเดียวกันร่างกายเราก็มีการเปลี่ยนแปลงตามวัย
ครับ
ซึ่งสมองก็เหมือนกันค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ถือเป็นเรื่องปกติของการสูงวัยเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
การเปลี่ยนแปลงปกติที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับที่กระทบสมองเรา
หลักๆเลยนะคะ คือจำนวนเซลล์สมองโดยรวมอาจจะลดลงไปบ้าง
อืม
และที่ค่อนข้างชัดเจนคือสมองจะมีขนาดเล็กลงค่ะ ประมาณ 5%ทุกๆ 10 ปี หลังอายุ 40
โอ้โห 5%ทุก 10 ปี
ใช่ค่ะ แล้วอัตรานี้จะเร็วขึ้นอีกหลังอายุ 70 นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองหรือที่เรียกว่า synapse
ครับ
synapse ค่ะ มันก็จะอ่อนแอลง แล้วก็มีจำนวนลดลงด้วยค่ะ
โอ้ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ 5%ทุก 10 ปี แล้วการที่สมองเล็กลง การเชื่อมต่อลดลง มันส่งผลกับความจำประเภทต่างๆ ที่เรามีต่างกันไปไหมครับ
ส่งผลต่างกันค่ะ ความจำเรามีหลายแบบ บางแบบก็กระทบเยอะ บางแบบก็แทบไม่กระทบเลย ถ้าเรายังสุขภาพดีอยู่
ครับ
มาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ คือความจำระยะสั้น short term memory ความตั้งใจจดจ่อ attention แล้วก็ความจำใช้งาน working memory ค่ะ
ความจำระยะสั้นก็อย่างเช่นจำเบอร์โทรศัพท์แป๊บเดียวเพื่อกด พอกดเสร็จก็อาจจะลืม
ใช่เลยค่ะ
แล้วความจำใช้งานล่ะครับ ต่างกันยังไง
ผลหรือมาจัดการอะไรบางอย่าง
อ๋อครับ
เช่น ทวนเบอร์โทรในใจจากหลังมาหน้า หรือว่าคิดเลขในใจอะไรแบบนี้
อือฮึ
ส่วนความตั้งใจจดจ่อ attention ก็มีแบบเลือกสนใจสิ่งเดียว selective กับแบบที่ต้องแบ่งความสนใจไปหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน divided
ครับ
ซึ่งแบบหลังนี่แหละค่ะ ที่มักจะทำได้ยากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น
อ๋อ ที่เราชอบพูดกันเล่น ๆ ว่า เดินเข้าห้องแล้วลืมว่าจะมาทำอะไร อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดของ working memory ที่อาจจะสะดุดไปบ้างตามวัยสินะครับ ผมนี่เป็นบ่อยเลย
ใช่เลยค่ะ อาการแบบนั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ สะท้อนว่า working memory อาจจะทำงานได้ไม่ลื่นไหลเหมือนเดิม ซึ่งก็พบได้บ่อยขึ้นตามวัย
ครับ
ทีนี้มาดูความจำอีกกลุ่มที่สำคัญมาก ๆ เลย คือความจำระยะยาว long term memory ค่ะ
กลุ่มนี้มีอะไรบ้างครับ
มี 4 ประเภทหลัก ๆ ที่น่าสนใจนะคะ 1. คือความจำเชิงความหมาย semantic memory
ความหมาย
ค่ะ อันนี้คือเหมือนคลังความรู้ทั่วไปข้อเท็จจริงต่างๆ เช่นเรารู้ว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทย หรือแม่น้ำชียาวที่สุดในไทย
ครับ
ความจำแบบนี้ถ้าสุขภาพเรายังดีอยู่ มักจะไม่ค่อยหายไปไหนค่ะ
อืม
2 คือความจำเกี่ยวกับอาชีวประวัติ autobiographical memory อันนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวในอดีตของเรา
อ๋อ เรื่องส่วนตัว
ใช่ค่ะ มักจะจำเรื่องล่าสุดได้ดีกว่าเรื่องเก่ามากๆ แล้วก็อาจจะลืมรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไปบ้าง แต่โครงเรื่องหลักๆ ยังอยู่
ครับ
3 คือความจำเชิงกระบวนวิธี implicit memory พวกนี้เป็นทักษะที่ทำได้แบบอัตโนมัติ
ทักษะ
ค่ะ เช่น ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ เล่นดนตรี พวกนี้พอทำเป็นแล้วเนี่ย ต่อให้อายุมากขึ้นก็มักจะไม่ลืมค่ะ
ครับ
เหลือประเภทสุดท้าย อันนี้น่าจะสำคัญ
ใช่ค่ะ ประเภทสุดท้ายและเป็นประเด็นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตามวัยเลย คือความจำเชิงเหตุการณ์ episodic memory ค่ะ
ค่ะ อันเนี้ยคือความจำเกี่ยวกับประสบการณ์ส่วนตัวที่ผูกกับเวลาและสถานที่ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ เช่น เมื่อเช้าจอดรถไว้ชั้นไหนนะ
อ่า ใช่เลย
เจอเพื่อนคนนี้ครั้งสุดท้ายที่ไหน เมื่อไหร่ หรือแม้แต่ตอนที่เราพยายามนึกคำศัพท์ที่มันติดอยู่ที่ปาก
นึกไม่ออก
ใช่ค่ะ ความจำประเภทนี้นี่แหละค่ะ ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการแก่ตัวตามปกติ
ชัดเจนเลยครับ งั้นอาการลืมว่าวางกุญแจไว้ไหน ลืมว่าเมื่อวานกินอะไรเป็นมื้อเย็น หรือนึกชื่อคนเพิ่งเจอไม่ออก นี่คือ episodic memory ที่ถดถอยลงตามวัยนี่เอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วถ้ามองลึกลงไปในระดับเซลล์เลยนะครับ อะไรคือตัวการที่ทำให้สมองเราเสื่อมลงตามกลไกธรรมชาติล่ะครับ
มีหลายปัจจัยที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกี่ยวข้องกันนะคะ เช่น ภาวะเครียดออกซิเดชัน oxidative stress
เครียดออกซิเดชัน
ค่ะ ซึ่งเกิดจากพวกอนุมูลอิสระที่เข้ามาทำร้ายเซลล์สมอง การอักเสบ inflammation เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในสมอง
ครับ
การที่เซลล์สมองอาจจะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นมากเกินไปจนล้า over response to stimulation
อ๋อ ลาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ครับผม
ปัจจัยพวกนี้มันเหมือนเป็นสนิมหรือการสึกหรอที่ค่อยๆ เกิดขึ้นกับเซลล์สมองของเรานะคะ
ฟังดูเหมือนมีศึกหลายด้านเลยนะครับ แล้วเราพอจะมีวิธีรับมือหรือว่า ดูแลสมองของเราให้ดีๆ ได้ยังไงบ้างครับ
หลักๆ ก็มี 2 แนวทางค่ะ คือ 1. ปกป้องของดีที่เรามีอยู่แล้ว
ปกป้องของเดิม
ใช่ค่ะ และ 2. ส่งเสริมความสามารถในการปรับตัวเปลี่ยนแปลงของสมอง หรือที่เรียกว่า brain plasticity ค่ะ
การปกป้องสิ่งที่มีอยู่ก็คงเป็นการลดความเสี่ยงต่าง
ถูกต้องค่ะ เช่น หลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ ในสิ่งแวดล้อม จัดการความเครียดให้ดี นอนหลับให้พอ
ๆ ครับ
และที่สำคัญมากๆ คือ ป้องกันอุบัติเหตุที่ศีรษะ อย่างการใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ ใช่เลย
ค่ะ เพราะเราคงไม่อยากให้เซลล์สมองดีๆ ของเราต้องเสียหายจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเนอะ
จริงครับ แล้ว brain plasticity ล่ะครับ ฟังดูน่าสนใจมาก มันคืออะไรล่ะครับ
Brain plasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองนะคะ เป็นความสามารถที่น่าทึ่งมาก ๆ ของสมองเราในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็การทำงาน
ครับ
เพื่อตอบสนองต่อประสบการณ์ใหม่ ๆ การเรียนรู้หรือแม้แต่การฟื้นตัวจากความเสียหายค่ะ
โห มันปรับตัวเองได้
ใช่ค่ะ กลไกสำคัญที่เกี่ยวข้องก็เช่น long term potentiation หรือ LTP
LTP
ค่ะ ซึ่งเปรียบเหมือนการทำให้ถนนหรือการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเมื่อมีการใช้งานบ่อยๆ
ครับ
และอีกอย่างที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยก็คือ neurogenesis หรือการสร้างเซลล์ประสาทใหม่
สร้างเซลล์ใหม่
ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเราเชื่อว่าเกิดแค่ในเด็ก แต่เดี๋ยวนี้มีหลักฐานแล้วว่าสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งสำคัญกับความจำมากของผู้ใหญ่เราเนี่ยก็ยังสร้างเซลล์ใหม่ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห สมองสร้างเซลล์ใหม่ได้เองนี่สุดยอดเลย แล้วเราจะช่วยส่งเสริม plasticity หรือความยืดหยุ่นนี้ได้ยังไงบ้างครับ
มีหลายวิธีที่ทำได้เลยค่ะ อย่างแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ออกกำลังกาย
ค่ะ เพราะมันช่วยเพิ่มสารที่ชื่อ BDNF Brain Derived Neurotrophic Factor
BDNF
ค่ะ แล้วก็ NGF Nerve Growth Factor ด้วย เปรียบเหมือนเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ที่ช่วยให้เซลล์สมองเติบโต ซ่อมแซม แล้วก็เชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนปุ๋ยให้สมอง
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้วก็หาประสบการณ์ที่ท้าทาย
เรียนรู้สิ่งใหม่
ค่ะ แม้สมองผู้สูงอายุอาจจะเรียนรู้ช้าลงบ้างนะคะ แต่การใช้งานสมองบ่อยๆ การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เนี่ย จะช่วยกระตุ้นให้สมองสร้างแล้วก็รักษาการเชื่อมต่อเหล่านี้ไว้ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ มีผลโดยตรงไหมครับ
มีผลมากเลยค่ะ อาหารที่มีประโยชน์แล้วก็สมดุล โดยเฉพาะการจำกัดน้ำตาล
ครับ ลดน้ำตาล
เน้นไขมันดี เช่น พวกโอเมก้า 3 วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็ที่สำคัญคือสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
และไฟโตนิวเทรียนส์หรือสารพฤกษเคมีจากผักผลไม้ต่างๆ นะคะ
ไฟโตนิวเทรียนส์
ค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดีเลยที่ช่วยให้สมองสร้างเซลล์ใหม่ แล้วก็ผลิต growth factor ที่จำเป็นได้ค่ะ
พอพูดถึงไฟโตนิวเทรียนจากพืช ในเอกสารที่มาจาก Nutrilite นี่เขาพูดถึงงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดจากพืชที่อาจจะช่วยเรื่องความจำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เขาระบุว่านักวิทยาศาสตร์ของ Nutrilite ได้ทำงานร่วมกับนักประสาทวิทยาเลยนะคะ คัดกรองพืชเป็นร้อยร้อยๆชนิดเลย
100ชนิด
ค่ะ เพื่อหาสารที่อาจจะมีประโยชน์ต่อสมอง แล้วก็พบว่ามีสองตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษ คือซิสแตนเช่
ซิสแตนเช่
ค่ะ กับแปะก๊วย
จิงโกบิโลบา
ค่ะ
ซิสแตนเช่นี่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ มันคือพืชอะไรเหรอครับ
ซิสแตนเช่เป็นพืชที่น่าสนใจนะคะ มันเป็นพืชกาฝากค่ะ ที่ขึ้นตามรากของต้นไม้ในทะเลทราย อย่างแถบซินเจียงในจีนหรือปากีสถาน
อ๋อ กาฝากทะเลทราย
ใช่ค่ะ คนจีนใช้กันมานานมากแล้วในการแพทย์แผนจีน มีบันทึกไว้ว่าช่วยบำรุงกำลัง บำรุงไต แล้วก็เชื่อว่าช่วยเรื่องสมองด้วยค่ะ มีอ้างอิงในตำรับยาจีน Chinese Pharmacopoeia ปี 2005 ด้วยนะคะ
ครับ แล้วที่ Nutrilite ใช้นี่มีความพิเศษยังไงครับ มาจากไหน
ตามเอกสารระบุว่าเขาใช้สารสกัดพิเศษจากซิสแตนเชียที่ปลูกแล้วก็แปรรูปจากฟาร์มชื่อซินฟาในซินเจียง
ซินฟา
ค่ะ ที่ได้การรับรองมาตรฐานการเพาะปลูกที่ดีหรือ GAP จากรัฐบาลจีน แล้วก็ยังเป็นฟาร์มที่ผ่านการรับรอง NutriCert ระดับ Gold Certified ด้วย
NutriCert Gold
ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ Nutrilite เองทำให้มั่นใจได้ว่ากระบวนการตั้งแต่ดินไปจนถึงสารสกัดเนี่ยมีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ได้สารสำคัญที่เขาต้องการคือ กลุ่มฟีนิลเอทานอยด์ไกลโคไซด์แล้วก็เอ็กไคนาโคไซด์ในปริมาณที่ควบคุมได้แน่นอนค่ะ
ฟังดูใส่ใจเรื่องที่มาแล้วก็คุณภาพมากเลยนะครับ แล้วมีงานวิจัยจริง ๆ รองรับไหมครับว่ามันช่วยเรื่องความจำได้
มีค่ะ ในเอกสารเขาอ้างอิงถึงการศึกษาทางคลินิกในคนสุขภาพดีนะคะ ที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลย เป็นแบบสุ่มมีกลุ่มควบคุมที่ได้รับยาหลอก randomized placebo control trial
อ๋อ 5CT เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ เขาให้คนกลุ่มหนึ่งกินสารสกัดซิสเตนเชีย 300 มิลลิกรัมต่อวัน อีกกลุ่มกินยาหลอกเป็นเวลา 6 สัปดาห์
6 สัปดาห์ครับ
ค่ะ แล้วก็ทดสอบความจำด้วยแบบทดสอบมาตรฐานชื่อ China Memory Scale CMS ทั้งก่อนและหลัง
ครับ ผลเป็นไงครับ
ผลคือกลุ่มที่กินซิสเตนเชียมีคะแนนความจำรวม Composite Memory Score ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เมื่อเทียบกับกลุ่มยาหลอก P 0.03
โอ้โห ดีขึ้นชัดเจน
ใช่ค่ะ รวมถึงคะแนนย่อยๆ บางด้าน เช่นความจำแบบเชื่อมโยงก็ดีขึ้นด้วย ที่น่าสนใจมากๆ คือเขายังตรวจเลือดแล้วพบว่าระดับ BDNF หรือปุ๋ยสมองที่เราคุยกันเมื่อกี้
ครับ BDNF
ค่ะ ก็มีแนวโน้มดีขึ้นด้วยในกลุ่มที่กินซิสเตนเชียค่ะ
อ๋อ มีผลการทดลองในคนจริง ๆ ด้วยแถมวัดผลที่ BDNF ได้อีก น่าสนใจมากครับ แล้วมีงานวิจัยแบบอื่นอีกไหมครับ
มีการศึกษาในห้องแลบที่เรียกว่า NeuroProof ของสถาบันสุขภาพ Nutrilite ค่ะ
Neuroproof
ค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเซลล์สมองจริง ๆ บนชิปพิเศษ Microelectroarrays MEA
เลี้ยงเซลล์บนชิป
ใช่ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นได้เลยว่าเซลล์สมองมีชีวิตรอด พัฒนาแล้วก็สื่อสารเชื่อมต่อกันได้ดีแค่ไหนเมื่อได้รับสารสกัดต่างๆ
ครับ
ผลคือเขาพบว่าสารสกัดจากซิสแตนเชียช่วยให้เซลล์สมองอยู่รอด แล้วก็พัฒนาได้ดีขึ้น ส่งเสริมการเติบโตแล้วก็สร้างการเชื่อมต่อระหว่างกันมากขึ้นค่ะ
เข้าใจภาพมากขึ้นครับ แล้วแปะก๊วยล่ะครับ อันนี้คนน่าจะรู้จักกันเยอะกว่า
ใช่เลยค่ะ แปะก๊วยนี่ใช้กันมานานมากจริง ๆ ในแพทย์แผนจีน เชื่อกันว่าช่วยเรื่องความจำเสื่อมตามวัย
ครับ
งานวิจัยยุคใหม่ๆ ก็สนับสนุนนะคะว่า สารสกัดจากใบแปะก๊วยเนี่ยช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น
อ๋อ ช่วยเรื่องเลือดไปเลี้ยงสมอง
ใช่ค่ะ ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของสมองมากๆ แล้วก็มีการศึกษาในคนสุขภาพดีหลายชิ้นเลย ที่พบว่าการกินแปะก๊วยช่วยให้มีสมาธิ ความตั้งใจจดจ่อ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลได้เร็วขึ้น ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังกินเลยค่ะ
เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วพอเอาซิสแทนเชียกับแปะก๊วยมาทำงานร่วมกัน มันส่งเสริมกันยังไงครับ
จากการทดลองในเซลล์เพาะเลี้ยงที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เขาพบว่าซิสเทนเชียทำงานได้ดีขึ้นไปอีก เมื่อใช้ร่วมกับแปะก๊วย
อ๋อ ทำงานเสริมกัน
เหมือน1 plus 1 ได้มากกว่า 2 ค่ะ ทั้งคู่ดูเหมือนจะทำงานเสริมกับสาร NGF Nerve Growth Factor อีกตัวที่ช่วยเรื่องการเติบโตของเซลล์ประสาท
ครับ
NGF ค่ะทำให้เซลล์แข็งแรงแล้วก็สร้างการเชื่อมต่อได้มากขึ้น กลไกที่เป็นไปได้คือ มันอาจจะช่วยสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ให้มากขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น คือส่งเสริม LTP
ครับ
และตัว Cistanche เองก็อาจจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ หรือ neurogenesis ผ่านการเพิ่ม growth factor พวกนี้ แล้วก็ช่วยให้เซลล์ใหม่ที่เกิดมาพัฒนาไปเป็นเซลล์สมองที่ทำงานได้เต็มที่ค่ะ
ถ้าให้สรุปแบบรวบยอดเลย จากข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เขาเสนอมาเกี่ยวกับซิสเทนเชียกับแปะก๊วยนี่จะสรุปได้ว่ายังไงบ้างครับ
โดยรวมนะคะคือมีหลักฐานเบื้องต้นที่ค่อนข้างน่าสนใจทั้งจากการทดลองในเซลล์ แล้วก็การทดลองทางคลินิกในคนสุขภาพดีสำหรับซิสเทนเชียที่ 300 มิลลิกรัม 6 สัปดาห์
ครับ
ที่ชี้ว่าสารสกัดเหล่านี้อาจจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองในด้านที่มักจะถดถอยตามวัย
ด้านที่ถดถอยตามวัย
ใช่ค่ะ เช่น ความจำระยะสั้น ความจำเชิงเหตุการณ์ episodic สมาธิ แล้วก็การโฟกัส
ครับผม
มีข้อมูลบ่งชี้ว่ามันอาจจะทำงานผ่านกลไกการส่งเสริม growth factor ของสมองอย่าง BDNF การเพิ่มการเชื่อมต่อของเซลล์ plasticity แล้วก็อาจรวมถึงการสร้างเซลล์ใหม่ neurogenesis ด้วยค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพที่น่าสนใจนะครับ แล้วใครล่ะครับที่น่าจะได้ประโยชน์จากสารสกัดกลุ่มนี้ ตามที่ข้อมูลเขานำเสนอมา
กลุ่มเป้าหมายหลักๆ ที่เขาพูดถึงก็คือคนที่อาจจะต้องใช้สมองหนักๆ ใช้ชีวิตเร่งรีบ เครียดบ่อย
อ๋อ คนทำงานหนัก คนเครียด
ใช่ค่ะ หรือผู้ที่อายุเริ่มมากขึ้น แล้วมีความกังวลเรื่องความจำ สมาธิ หรือการจดจ่อที่อาจจะลดลงตามธรรมชาติของสูงวัยค่ะ
ครับ ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงอาจจะได้รับประโยชน์เป็นพิเศษครับ
ก็พอคุณสมบัติที่ศึกษาพบนะคะ ทั้งการช่วยปกป้องเซลล์สมองจากอนุมูลอิสระ antioxidant
ครับ ต้านอนุมูลอิสระ
การช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือด อันนี้จากแปะก๊วย แล้วก็การส่งเสริมความแข็งแรงการปรับตัว แล้วก็การเชื่อมต่อของเซลล์สมอง อันนี้จาก Cistanche และกลไก plasticity
ครับผม
มันก็เลยตอบโจทย์ความท้าทายที่สมองต้องเจอเมื่อเราอายุมากขึ้น หรือเมื่อต้องเผชิญกับความเครียดสะสมในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
พอจะเห็นภาพเลยครับ ทีนี้นอกจากเรื่องสารสกัดแล้ว เหมือนในเอกสารจะมีเกร็ดความรู้อื่นๆ เสริมเข้ามาด้วย อย่างเรื่อง traceability หรือการตรวจสอบย้อนกลับ อันนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อมโยงมาที่เรื่องความมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะ คือสมัยนี้ผู้บริโภคใส่ใจมากขึ้นว่า สิ่งที่เรากินเข้าไปมันมาจากไหน ปลอดภัยไหม ผลิตยังไง
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้คนดูละเอียดขึ้น
ใช่ค่ะ การที่ผลิตภัณฑ์สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่แหล่งเพาะปลูกไปจนถึงมือเรา หรือ traceability เนี่ย มันเลยเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจ
ครับ
เขาอ้างตัวเลขด้วยนะคะว่า 73%ของคนทั่วไปยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อสินค้าที่โปร่งใส เรื่องที่มา แล้วก็ 86%ของคุณแม่ยุคใหม่ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
โหตัวเลขสูงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
การที่เขาสามารถบอกได้ว่า Cistanche มาจากฟาร์มที่ได้การรับรอง NutriCert เนี่ย ก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านความโปร่งใสและความมั่นใจนี่แหละครับ
อ๋อ เป็นการเชื่อมโยงเรื่องคุณภาพ และความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาสินะครับ เข้าใจได้ค่ะ และอีกเรื่องที่เห็นคือท่าบริหารสมอง อันนี้ดูทำง่ายๆ จังเลย แต่ช่วยได้จริงเหรอครับ
การบริหารสมองหรือ Brain Gym พวกนี้นะครับ มีหลักการคือการกระตุ้นให้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาทำงานประสานกันมากขึ้น
ซ้ายขวาทำงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยเรื่องความจำสมาธิ การสั่งการแล้วก็การเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นได้ครับ ในเอกสารก็มีแนะนำไว้ 3 ท่าง่าย ๆ ค่ะ
มีท่าอะไรบ้างครับ ลองแนะนำหน่อยเผื่อใครฟังแล้วอยากลองทำตามดู
ได้ค่ะ ท่าแรกชื่อท่านับ1ถึง10 นะครับ ยกมือสองข้างขึ้นมา ตอนนับเลขคี่ 1 3 5 มือซ้ายชูนิ้วตามจำนวนเลขนั้น ส่วนมือขวาให้นิ้วชี้เหยียดตรงขนานพื้น
ซ้ายชูนิ้ว ขวาเหยียดชี้
ใช่
ค่ะ พอนับเลขคู่ 2 4 ก็สลับกัน มือขวาชูนิ้วตามจำนวนเลข มือซ้ายเหยียดนิ้วชี้
สลับกัน
6 แตะก้อย 7 นาง 8 กลาง 9 ชี้ 10 กำมือ โดยยังสลับมือซ้ายขวาเหมือนเดิม
โห มีแตะนิ้วด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าทำผิดต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ เขาว่าท่าเนี้ยช่วยกระตุ้นความจำแล้วก็สมดุลซ้ายขวาดีค่ะ
ดูท้าทายดีเหมือนกันนะครับเนี่ยท่าต่อไปล่ะครับ
ท่าที่ 2 ง่ายขึ้นมาหน่อยค่ะ ท่าจีบ L
จีบ L
ค่ะ มือข้างหนึ่งทำท่าจีบ อีกข้างทำเป็นรูปตัว L กางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออก แล้วก็สลับข้างไปมาเร็วๆทำสัก10ครั้ง
สลับจีบกับ L
ใช่ค่ะ ท่านี้เน้นกระตุ้นการทำงานประสานกันของสมองสองซีก
ครับท่าสุดท้ายครับ
ท่าสุดท้ายท่าโป้งก้อยค่ะ คล้ายๆกัน มือข้างหนึ่งยกนิ้วโป้งขึ้น อีกข้างยกนิ้วก้อยขึ้น
โป้งกับก้อย
ค่ะ แล้วก็สลับข้างกันไปมา 10 ครั้ง ช่วยเรื่องสมดุลซ้ายขวากับความคล่องแคล่วในการสั่งการเคลื่อนไหวค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลกันไปพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสมอง ความจำประเภทต่างๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามวัย
ค่ะ
กลไกที่เกี่ยวข้อง แนวทางการดูแลสมองด้วยไลฟ์สไตล์ ไปจนถึงข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดจากพืชอย่างซิสแทนเชียกับแปะก๊วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าบริหารสมองสนุก
การทำความเข้าใจว่าสมองและความจำของเราเปลี่ยนแปลงไปตามวัยอย่างไร แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราพอจะดูแลหรือส่งเสริมได้เนี่ย ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ของการดูแลสุขภาพสมองเชิงรุก
จริงด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหรือว่าการพิจารณาทางเลือกเสริมอื่น ๆ ค่ะ
ครับผม และเพื่อเป็นการส่งท้ายการพูดคุยกันในวันนี้ ผมมีคำถามชวนคิดต่อยอดจากเรื่อง Brain Plasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ที่เราคุยกันว่า มันเป็นความหวัง แล้วก็ความสามารถที่น่าทึ่งของสมองเรา
น่าสนใจค่ะว่ามาเลยค่ะ
ครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า สมองของเรามีความสามารถในการปรับตัว สร้างการเชื่อมต่อใหม่ ๆ ได้อยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่
ค่ะ
มีอะไรใหม่ ๆ สักอย่างไหมครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่เราแต่ละคนตั้งใจว่าจะลองทำในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นการท้าทาย กระตุ้น หรือให้อาหารใหม่ ๆ กับสมองของเราดูบ้างครับ